สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อน ไม่สนใจเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแม่ตั๊กมาพร้อมกับเด็กๆ2คนนี้ เพราะว่าจะมารีวิวของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กจาก Shopee ค่ะ นี่นะคะ
ต้นสนของมาหมดแล้วค่ะ
อันนี้แม่ตั๊กซื้อเป็นไอศครีมนะคะ ให้เด็กๆเล่นกัน
พี่ชนะ
อะไรนะ
เอาไว้แยกสีค่ะ สีฟ้าคู่กับสีฟ้า สีฟ้าเอาใส่สีฟ้า
เด็กๆชอบใจกันมากเลยนะคะ อันนี้แม่ตั๊กซื้อมาจาก Shopee ในราคา 259 บาทค่ะ วุ่นวายมาก
มันก็จะเป็นแบบนี้ที่เราคีบนะคะ
ถ้วยกระเด็นไปไกลมากเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่ามันมีอะไรบ้าง เผื่อคุณแม่ๆสนใจที่จะซื้อไปให้เด็กๆเล่นที่บ้านนะคะ
นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกตักและฝึกคีบแบบนี้แยกสีด้วย
โอ้โห
สีม่วง สีม่วงกับสี
มันจะมีถ้วยมาให้นะคะ คุณแม่มีกี่ถ้วยชิมบี
ห้าถ้วยค่ะ
มี5ถ้วยสีอะไรบ้าง
มีสีเหลือง สีเขียว สีฟ้า ชมพู ม่วงค่ะ
แล้วก็มีที่คีบนะคะ1อันเหมือนแหนบนะ แล้วก็ช้อน
ถ้ามีเด็กหลายๆคนก็ใช้ช้อนก็ได้ค่ะ นี่
วุ่นวาย เป็นการรีวิวที่วุ่นวายมากนะคะ
สีม่วงเสร็จแล้วค่ะ
แม่ไม่มีโอกาสได้พูดเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อไอศครีมนะคะคุณแม่
มันก็จะเป็นแปมปอมค่ะ
เนื้อไอศครีมมันจะมีลักษณะเป็นนุ่มๆนะคะ นุ่มมากเลยนะคะ สัมผัสไม่อันตรายกับเด็กนะคะ
แม่ มันเป็นปอมปอมค่ะ
ปอมปอมคืออะไรอ่ะ
ค่ะ ปอมปอมคือลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ มันนุ่มๆ
อ๋อเขาเรียกว่าปอมปอมเหรอ แม่ตั๊กไม่รู้เลยนะว่าอันนี้คือเรียกว่าปอมปอมนะคะ นอกจากถ้วย5ถ้วย ช้อน สีตามไอศครีมแหนบ แล้วก็มันจะมีตะกร้าอันนี้มาให้ด้วยนะคะ แม่ตั๊กว่าก็คุ้มนะคะในราคา 259 บาทเนี่ย เพราะว่ามันทำให้เด็กๆได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เนี่ยเวลาเขาคีบนะคะ คีบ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 
คีบเร็วๆเลย
แต่ต้นสนเนี่ยเพิ่ง2ขวบนะคะ เขาจะยังคีบไม่เป็น เขาจะใช้ช้อนตักแล้วก็มือหยิบนะคะใส่เนาะ
เขา
อันนี้นะคะ เป็นการสอนเขาแยกสีด้วยนะคะ เด็กๆก็จะได้แยกสีว่าไอศครีมสีอะไรใส่ถ้วยอะไรนะคะ
นี่ไอศกรีม
เราก็จะได้ถือโอกาสสอนเขาเรื่องสีด้วยค่ะคุณแม่
ตาตา ตา
อะไรครับ ไหนไหนไหนต้นสนไหนโชว์ป้าป้านะนะสีว่าอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับ
ปะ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  ปะปะปะ
ป้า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 
ป๊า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 จะเรียกว่า
เดี๋ยวแม่ถามแม่ถามแม่ถาม อย่าแยกกันนะ อย่าแยกกันนะ โอ้โหปั่นป่วนกันเลยทีเดียว
สีฟ้า
คือตั้งแต่แกะกล่องพัสดุจนถึงตอนนี้ยังแย่งกันไม่หยุดเลยค่ะ
เสร็จแล้วสี
คือสนุกมาก
ว้าว
ว้าว อ่ะเดี๋ยวแม่จะถามน้องอันนี้สีอะไรเอ่ย
และ
อะไรนะ
ฮับ
purple ต้นสนเนี่ยจะไม่เรียกอะไรเป็นภาษาไทยเลยนะคะคุณแม่แม่คือเขาดูจากใน YouTube เนาะแล้วเขาก็จำมา อันนี้สีอะไร
เก้า
นี่แม่สีอะไร สีอะไรลูก
Yellow.
yellow very good อันนี้สีอะไรครับ
Green.
Green เก่งมาก แล้วอันนี้ล่ะสีอะไร
Pink.
Pink โอ้โห
เก่งมาก
เก่งมาก
นี่เสร็จแล้ว
เขาก็จะได้เรียนรู้เรื่องสีเนาะ แล้วก็ให้เขาแยกสีนะคะเอาสีชมพูใส่ถ้วยไหน
นี่ แม่ดูสีฟ้าเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูทำสีม่วงต่อเลย
ว้า
หนูทำเร็วมาก
ว อ่ะ pink pink ไหนลองดูต้นสนสีกล้ามเนื้อพัฒนาหรือเปล่า2
หนูเอาสีเขียว
ขวบตักได้ไหม
สีเหลืองของสน ไอ
ต้นสนจะเป็นเด็กที่ถนัดมือซ้ายนะคะ คุณแม่เขาก็จะใช้มือซ้ายของเขาในการตักไหนลองตักดูสิครับ
โอเค
นี่โอเค
พิง
ตักสีชมพู pink pink คือแม่จะพูดภาษาไทย
สีเขียว
แล้วลูกมันจะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยที่แม่ไม่ได้สอนเลยนะ
มีแต่ YouTube สอน
<laughs> เขาหัดมาจาก YouTube
แม่ดูคลิปมันมาก
จริงๆแล้วเนี่ยการดูโทรศัพท์การดู YouTube เนี่ยจริงๆก็ไม่ควรที่จะให้เด็กดูเนาะแต่ว่าของแม่ตั๊กเนี่ยจะให้ต้นสนดูพวกเขาสอนภาษาอังกฤษนะคะคำศัพท์ต่างๆเนาะเขาก็จะจำมานะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ให้ดูตลอดนะแม่ตั๊กก็จะดูด้วยอ่ะดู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 
นี่หนูใส่สองถ้วยแล้วค่ะ ทำต่อไปเลย
แต่คุณแม่ก็ไม่ควรที่จะให้เด็กดูโทรศัพท์ก่อนอายุ1 ขวบนะคะ
แม่จะแล้วทำไมน้อง่ดูได้อะ
นี แม่ก็ดูด้วยแม่ก็ไม่ได้ให้น้องดูเยอะสีชมพูเนี่ยเด็กเขาจะแยกสีนะคะ คุณแม่เขาจะแยกสีได้เห็นไหม
นี่เสร็จแล้ว
นี่แล้วก็จะมีการพัฒนากล้ามเนื้อมือของเขาด้วยนะคะ เขาก็จะ
และเสร็จแล้วหนูให้น้องลองแยกทั้งหมดสีสิ
ตักได้ ลองแยกสี แยกสีทุกสีเล
ทั้งหมดเลย
ยสนุกกันมาก แล้วก็ให้เขาเล่นบทบาทสมมุตินะคะ คุณแม่ เราก็มาซื้อไอศครีมกับเขาให้เขาตักไอศครีม โอ้โห มันก็จะเป็นการสานสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่เนาะให้เขารู้จักบทบาทสมมุติเป็นคนขายเป็นคนซื้อนะคะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ แล้วก็เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของเขาจากโทรศัพท์ด้วยค่ะ เพราะว่ายุคนี้โทรศัพท์เนี่ยมีส่วนสำคัญกับเด็กมากเลย เด็กคนนั้นก็ดูเด็กคนนั้นก็ดูนะคะ เขาก็จะติดโทรศัพท์ ซึ่งของเล่นพวกนี้สามารถที่จะแยกลูกๆของคุณแม่ออกจากโทรศัพท์ได้นะคะแม่ตั๊กก็แนะนำเลย ถ้าใครอยากจะได้อันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ตั๊กเนี่ยจะทิ้งลิงก์ร้านที่แม่ตั๊กเนี่ยซื้อมาไว้ให้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีหลายร้านหลายราคานะ คุณแม่ก็ค่อยดูเลือกไปหลายๆร้านละกันนะคะ แต่อันนี้แม่ตั๊กซื้อมาจาก Shopee ในราคา 259 บาท มันมีหลายร้านจ๋า
แม่ แม่เดี๋ยวหนูขอไปซื้อไอศกรีมกับน้องหน่อยนะ
ได้เอาไอศครีมรสอะไร
ขอบลูเบอร์รี่ค่ะ
บลูเบอร์รี่หน่อยต้นสนนี
บลูเบอร์รี่หน่อยค่ะบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่หน่อยค่ะ
่ อันนี้เป็นพลาสติกนะคะคุณแม่แข็งๆหน่อยเนาะก็ดูแล้วปลอดภัยไม่อันตรายกับเด็กนะคะแม่ตั๊กเช็คดีแล้ว
เป็นช้อน ที่คีบก็เหมือนกัน
ค่ะแม่ตั๊กเช็คดูแล้วถึงได้ซื้อให้ต้นสนกับจิมมี่เนาะ
ที่คีบก็จะเป็นแบบนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะพวกเรา3คนลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไม่อยากลา
ไม่อยากลามีอะไรดีๆเดี๋ยวพวกเราจะเอามาแนะนำคุณแม่นะคะอันนี้สำหรับคุณแม่ที่มีลูกโตแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่ที่กำลังจะคลอดแล้วก็เอาไว้ เตรียมตัวที่จะซื้อมาให้ลูกละกันนะคะเพราะว่าเราจะต้องเลี้ยงลูกไปอีกนานเลยทีเดียว
ตอนนี้หนูกับน้องอยากเล่นขายของ หนูกับน้องอยากเล่นขาย
คลิปนี้ ลาไปก่อนต้นสนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวหนูขอไปซื้อไอติมกับน้องก่อนนะคะ
ย ไม่สนใจอะไรสักอย่างเดียวเลยนะคะ
สอนทำบลูเบอร์รี่ให้หน่อยอยากกินบลูเบอร์